สวัสดีครับ ผมดุ๊กจากร้าน TANKstore ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันที่ TANKstore สาขา Mega Bangna นะครับ เพื่อจะพาคุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ทราบว่าร้านด้านหลังผมเนี่ยคือร้านอะไร มีสินค้าอะไรบ้าง เป็นสินค้าที่ทุกท่านกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปชมมาพร้อมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่สินค้ากลุ่มแรกนะครับที่ทำให้ร้าน TANKstore ของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในกลุ่มของทหารตำรวจ ผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามนะครับหรืออาจจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบว่าจะเป็นสีสันลวดลายของใช้ที่ได้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับของใช้ของทหารนะครับ สินค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็คือสินค้าแนว Tactical ครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายแบรนด์ด้วยกันครับ เช่น m i s s y Land 5.11 PDW LOWA ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นอกจากจะมีสีแบบทหารให้เลือกแล้ว เช่นสีดำ สีน้ำเงิน ที่เจ้าหน้าที่สามารถใส่ทำงานได้ ก็ยังมีสีเขียวโอลิฟ สีโคโยตี้ที่กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มของสินค้า outdoor ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ยังมีความทนทานเป็นพิเศษ และมีฟังก์ชันหลากหลายเหมาะกับภารกิจรูปแบบต่างๆครับ อย่างกระเป๋า m i s s y Land ตัวนี้นะครับ One Day Assault ที่ทาง m i s s y Land นะครับออกแบบตามความต้องการของ Special Force โดยเฉพาะนะครับทำให้เหมาะกับผู้ปฏิบัติภารกิจภาคสนามจริงๆนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์สำคัญของทาง m i s s y Land นะครับก็คือซิปตัว Y ตัวนี้ที่สามารถใช้งานได้แบบคล่องตัว สามารถเปิดใช้งาน แล้วก็ จัดของเก็บของได้อย่างสะดวกสบายครับ หรือจะเป็นแบรนด์รองเท้าโลว่านะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของเยอรมนีผลิตในยุโรปหมดเลยนะครับเป็นรองเท้าที่ Special Force หลาย ๆ หน่วยเลือกใช้นะครับ อย่างเช่นรุ่น Zephyr ตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าที่แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา เน้นการเคลื่อนที่ได้รอบทิศทางนะครับกันน้ำได้ด้วย หรือสำหรับนักเดินทางนักผจญภัยที่อาจจะไม่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดูเป็นทหารมากนัก แต่ยังคงต้องการอุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงทนทาน เหมาะกับการเดินทางหลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเดินทางวันเดียว หลายวันเดินเท้า ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเครื่องบิน เราก็มีตัวเลือกทั้งในเรื่องของสีขนาดฟังก์ชันให้เลือกมากมายครับ อย่างเช่น Lowa Inox ตัวนี้นะครับที่เป็นรองเท้าแนว Tactical แต่ว่าดีไซน์ออกมาเนี่ยไม่ได้มีความเป็นทหารจนเกินไป สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันใส่ลุยๆ ใส่ผจญภัยได้นะครับ อย่างแบรนด์ 5.11 เองนะครับก็จะมีรุ่นที่ ดีไซน์ออกมาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างรุ่น Lead Pants ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทรง slim ออกแบบกระเป๋ามาเนี่ยให้สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ได้ยื่นออกมามาก สามารถใส่เดินทางท่องเที่ยวผจญภัย หรือเรียกได้ว่าใส่ได้ในทุกๆวันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสินค้ากลุ่มแรกแนว Tactical สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางร้าน TANKstore ได้ทุกสาขาครับ หรือจะช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางตามนี้เลยครับ สำหรับคลิปต่อไปนักผจญภัยสายแคมป์สายวิ่งห้ามพลาดครับ เรามีสินค้าจากแบรนด์ top คุณสมบัติพิเศษพิเศษมาให้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ดุ๊กจากร้าน TANKstore สวัสดีครับ